สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบคุณสุในวันที่ 17 ตรงกับวันศุกร์นะคะ ตรงกับวันศุกร์เนาะ <laughs> ศุกร์ที่ 17 นะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะ คุณสุมาในชุด ต่อดอกนะคะ วันนี้ก็คือ เปลี่ยนผ้าถุงให้นางก็คือให้เข้ากับวันศุกร์เนาะ นะคะ ตัวนี้เป็น น้ำเงินอมม่วงนะคะ น้ำเงินม่วงแล้วก็ปักดอก ปักลายนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ สวยมาก นะคะ ปกติคุณสุขาย 280 อันนี้คุณสุขาย 270 นะคะ เป็นฝ้ายเนื้อเล็กนะคะ สวยมากนะคะ คุ้มมากถ้าใครซื้อนะคะ เอาไปใส่กับต่อดอกก็ออกมาสวยมากนะคะ คุณสุก็เหลือประมาณ น่าจะผืนเดียวนะคะ เหลืออยู่ผืนเดียว เพราะว่าคุณสุขายไป 2 ผืนแล้ว จะมี 3 ผืนนะคะ วันนี้คุณสุก็ใส่สีน้ำเงินนะคะ ใส่สีน้ำเงิน น้ำเงินขามนะคะ เป็นผ้าหมักขามนะคะ เป็นผ้าหมักขาม แต่คุณสุก็ชอบตัวนี้นะคะ แต่ช่างยังไม่ว่างตัดให้คุณสุ คุณสุต้องเอาสักผืนนะ ต้องได้บ้าง <laughs> ต้องได้บ้างนะคะ วันนี้คุณสุใส่ต่อดอกนะคะ ต่อดอกของลูกค้านะคะ กลัวจังเลย กลัวลูกค้าใส่ไม่ได้ <laughs> เพราะว่า <laughs> ถักน้องเขาถักนะคะ ไม่ใช่คุณสุถักนะคะ น้องสาวเขาถักนะคะ แต่คุณสุรับงานให้น้องเขานะคะ เพราะว่าคุณสุถักต่อดอกไม่เป็น อันนี้ก็ฝีมือน้องเขานะคะ แต่ตอนนี้คุณสุบอกเขาให้เพิ่ม อันนี้มัน4ดอกใช่ไหมคุณสุให้เขาเพิ่ม5แขน5ดอกนะคะ 5ดอก ตอนนี้คุณสุก็มีความรู้สึกว่า ดอกมันเล็กลงนะคะ อันนี้ดอกมันใหญ่นะคะ อันนี้ดอกมันเล็ก ดอกเล็กลงก็เลยทำให้ แขนมันเล็กนะคะ พอดอกเล็กลงแขน ที่จริงต้องดอกใหญ่เท่านี้ แล้วก็แขนถึงจะใหญ่นะคะ คุณสุนึกว่าเขาทำดอกเท่าเดิมนะคะ พอทำดอกเล็กลงมันเลยทำให้วงแขนเล็กนะคะ แล้วก็ใต้ลูกเล็กนะคะ ตามหลักดอกตอนนี้ลูกค้าไม่รู้จะใส่ได้ไหมนะคะพอคุณสุใส่ก็รู้สึกแน่นๆอยู่ <laughs> รู้สึกแน่นเพราะลูกค้าใหญ่กว่าคุณสุนะคะ ลูกค้า 38หรือไงนะคะ คุณสุแค่ 35 35 34 35 นะคะ ตัวดอกที่เขาถักมาให้คุณสุก็คือจะเป็นดอกเล็กฝาใหญ่ฝานะคะ ตอนนี้เขาทำดอกเล็กลงนะคะ พอทำดอกเล็กลง ตอนนี้คุณสุไปกำหนดว่าให้ทำแขนเป็น 5 ดอกนะคะ 1 2 อันนี้มัน 4ไง 4 1 2 3 4 คุณสุเห็น 4 แล้วมันแคบคุณสุเลยบอกว่าทำดอก 5 นะ ปรากฏว่าเขาทำดอก 5 จริง แต่เขาทำดอก 5 ดอกเล็กลง <laughs> มันก็เลยมีค่าเท่าเดิมนะคะ ก็เลยมีค่าเท่าเดิมนะ มันก็เลยทำให้แขนเล็กนะคะ ดังนั้นก็ต้องถ้าเขาทำดอกเล็กก็ต้องให้เขาทำแขน 6 ดอกนะคะ ถ้าทำดอกใหญ่ก็ต้องทำแขน5ดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ส่วนตรงนี้โอเคอยู่นะคะเพราะว่าสุบอกว่าให้บานออกให้เพิ่มโซ่นะคะโซ่ระหว่างต่อดอกนะคะ ที่จริงนะคะ ถ้าเราจะทำให้มันบานเราก็ทำดอกใหญ่ขึ้นนะคะหมายว่า ตัวแถวสุดท้ายทำดอกใหญ่ขึ้นนะคะดอกเล็กแล้วก็ดอกใหญ่ได้นะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบ เราก็ไล่เล็กเล็กเล็กแล้วก็ค่อยใหญ่ขึ้นอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าดูดอกนี้ก็ใหญ่ขึ้นได้อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นได้อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> เริ่มสอนต่อดอกแล้วเขาบอกคุณสุสอนแค่อันนี้ก็พอแล้วมั้ง <laughs> สอนแค่ได้เส้นเดียวก็พอแล้ว <laughs> เริ่มจะสอนต่อดอกแล้วนะคะโอเคตอนนี้คุยกับคุณสุนะคะคุยกันเรื่อง งานถักนะคะ บอกว่าคุณสุก็ตั้งโปรไฟล์หรือตั้งนิยามว่า คุยกันแบบที่ชอบนะ กับงานถักของสุนะคะ คุยกันกับงานถักนะคะ คุยแบบที่ชอบกับคุณสุนะคะคือเราชอบงานถักเราก็ต้องนิยามว่าเราชอบอะไร <laughs> คือโลโก้เขารู้เลยว่าเราชอบงานถักนะคะ โอเคคุยกันกับคุณสุแบบคนชอบถักโอเคเนาะตอนนี้เราก็มาคุยกันที่งานที่ คุณสุถักอยู่นะคะ คือคุณสุถักอยู่ก็คือ ตัวต้นสนใช่ไหมฮะต้นสนสี เหลืองอมส้มนะคะพอดีไหมเหลืองอมส้มหมดนะคะเหลือรอแป๊บหนึ่งนะคะสั่งแล้วพรุ่งนี้น่าจะมานะคะคนไหนจ่ายตังค์แล้ว ก็ขอบคุณนะคะแต่ส่งแน่นอนนะคะใจเย็นนิดหนึ่ง <laughs> คุณสุไม่รู้ว่ามันหมดนะคะคือบางครั้งคุณสุก็ถักไปคุณสุก็ไม่รู้ว่าอันไหนหมดใช่ไหมคะพอเราไม่รู้พอเรามาจะแพ็ค เหลือม้วนสองม้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเดี๋ยวสั่งมานะคะตัวนี้คือเหลืองอมส้มนะคะต้นสนนะคะเดี๋ยวอีกรอบหรือสองรอบก็จะเชื่อมรักแร้นะคะตัวนี้อก40นะคะ อก40เนาะ แล้วก็ ลาย ช่อดอกไม้นะคะตัวช่อดอกไม้สีแดงนี่ก็ลงได้2ดอกนะคะได้วันละดอกนะคะ เอาวันละดอกนะคะ ก็คุณสุจะลงอีก2ดอกนะคะ หมายถึงว่าตรงพอเชื่อมจากหลักแหลแล้วตอนนี้ได้2ดอกนะคะคือจะลงอีก2ดอกนะคะ2ดอกก็จะเริ่มบานคือดอกที่4คุณสุก็จะบานแล้วนะคะก็จะเริ่มเพิ่มโซ่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มบานแล้วเห็นไหมคะเพราะว่ามันถึงเอวแล้วนะคะพอรีดมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละใช่ไหมคะ เราก็ต้องเริ่มบานออกแล้วใช่ไหมคะ โอเคแล้วก็รอชมนะคะ รอชมก็ไปเรื่อยๆกันสุก็จะรายงานผลไปเรื่อยๆเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้เรามาคุยเรื่อง ตัว ตัวดอกมะเขือนะคะตัวดอกมะเขือของคุณสุคือลายใหม่ของคุณสุนะคะ คุณสุก็ถักไปกลับนะคะถักไปกลับแล้วก็เชื่อมรักแร้นะคะคุณสุถักไปกลับประมาณ 5-6 รอบนะคะ5-6 รอบ 1 2 3 4 5 6 6 รอบนะคะแล้วคุณสุก็ เชื่อมรักแร้เพราะว่าตัวนี้คุณสุเอาแค่35 36นะคะ นี่คือวงแขนนะคะวงแขนเนาะแล้วก็ คิดว่าน่าจะ ใส่น่าจะอุ่นนะคะใส่น่าจะอุ่นเนาะ ใส่น่าจะอุ่นนะคะ น้องยุ้ยเขาบอกว่าให้ตั้งดอกมะเขือก็ดอกมะเขือตามนะคะ แต่คุณสุก็เห็นคนถักอยู่นะคะแต่เขาตั้งชื่ออะไรนะ ก็แล้วแต่เขานะคะตัวนี้ก็ประมาณ35 36นะคะ36ใส่ได้นะคะคุณสุเชื่อมรักแร้แล้วเดี๋ยวก็ถักลงตัวนะคะคุณสุจะถักลงตัวไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณสุก็จะมาทำแขนก่อนนะคะ ก็จะมาทำแขนให้เห็นภาพลักษณ์ของแขนก่อนนะคะว่าแขนออกมาจะเป็นยังไงนะคะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณสุต้องการดีไซน์แขนก่อนว่าคุณสุจะดีไซน์ยังไงถ้าตัวนี้ก็คือตามแขนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวตามแขนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็น่าว่าแต่คุณสุดูแล้วก็น่าจะสวยเวลารีดออกมาก็น่าจะสวยนะคะคิดว่านะคะคิดว่าน่าจะออกมาสวยนะคะ คือน่าจะออกมาสวยเนาะ แล้วน่าจะใส่สบายนะ สีซอฟๆนะคะ ST18 นะคะชมพูอมม่วงนิดๆชมพูอ่อนอมม่วงนิดนะคะ เดี๋ยวถ้าไง ที่จริง ตัวใหม่ โอรสมาแล้วนะคะเดี๋ยวดู นะคะตัวใหม่โอรสนะคะ โอรสมาแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าไง ค่อย ขาดอยู่ตัว พอดีคุณสุลืมนะคะ ก็น่าจะมาพรุ่งนี้นะคะก็จะมาพรุ่งนี้นะคะไม่เป็นไรรอหน่อยเนาะถักอย่างอื่นรอ <laughs> ถักอย่างอื่นรอนะคะ เนาะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ บางทีก็ลืมบ้างนะคะ สุก็ไม่รู้จะจำอะไรบ้างนะคะไม่รู้จำอะไรบ้างตอนนี้คือเราก็จะมาคุยเรื่องผ้าถุงที่เหลือนะคะผ้าถุงที่เหลือตัว พี่ตัวผ้าถุงที่เหลือและตัวที่มาใหม่นะคะ มาใหม่ก็คือมาก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะคะ ใหม่ก็คือ 2-3 วันนี้นะคะคือลายเต่า ใครรอลายเต่านะคะใครรอลายเต่าเนาะ ใครรอลายเต่าลายเต่าคือลายเต่านี่จะเป็นฝ้าย 100% คือจะไม่มีดิ้นไม่มีอะไรคนไหนที่ชอบฝ้ายอย่างเดียวก็คือสีเดียวแล้วก็ ไม่มากมายไม่หลายสีไม่ฉูดฉาดดูเรียบร้อยนะคะ ก็น่าจะ ลายเต่านะคะ ลายเต่าเล็กค่ะ ก็สวยดีนะก็สวยสไตล์ลายเต่าเนาะ ตัวนี้น้ำตาลทองน้ำตาลสีอะไรคะ น้ำตาลครีมๆอะคะ น้ำตาลเหลืองทองหรือไง เขาก็ออกสวยดีค่ะ ผ้าตัวนี้เป็นฝ้ายทั้งหมดเลยนะคะทอด้วยฝ้ายฟืมทะฝ้ายทุกอย่างฝ้ายหมดนะคะ ฝ้ายหมดนะคะ ตีนเขาก็จะเป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ มาอย่างละผืนค่ะ ลายเต่าเหล็กนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะตัด VO นะคะค่อยดูต่อ VO 2นะคะ เดี๋ยวคุณสุจะลงไม่ได้นะ จะตัด VO นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่